หนองยาแก้วตรงที่มันเป็น
เขาเอาอาหารไปแจกตรงนู้นหรือเปล่า
อืมตะกี้อาหารมา
ตายหาให้ได้แต่เนื้อได้แต่น้ำมาเนื้อไม่ได้
เป็นเรื่องกันเมื่อวานมันอยู่ทาง
แข็งเป๊กเลย
เออผมว่าที่แรกจะไปนู่นแต่ผมก็คิดว่าตรงเนี้ยคนเยอะ
เขาไม่ให้เข้าอยู่แล้วค่ะไปก็ไม่ได้ไม่ได้มีที่อยู่อย่างนี้หรอกค่ะ
ที่นู่นน่ะเหรอ
อ๋อ
มันเป็นซอยไป
ไปที่ไหนดีอะ
เขาบอกอยู่ว่าอปพลไม่ให้เข้าเขา
ใช่ไม่ให้เข้าตั้งแต่ต้นทางเข้ามาเลย
ไปไป มะพร้าวรุ่นเดียวกับเราก็ไม่กินเนื้อไม่ได้หรอก
เจ๊ผมอยากมีปัญหาอะ
ได้ค่ะ
เสียดายอ่ะ มันต้องใช้ช้อนตักอ่ะ
อยากมีปัญหา
หนูบอกว่าให้
เฮ้ยแล้วมะพร้าวทำไม
หนูบอกให้ฝึกความอดทนของกัน ก็แถวชลบุรีเขาเก็บกินไปหมดแล้วก็เหลือแต่แก่ๆมาถึงสระแก้วอ๋อ
ไม่ใช่ทุบให้ผมหน่อย มีปัญหากับผมหน่อย
เขาให้เคาะ
ขอขอให้หมดเลย
ผมผม
เราใส่ถุงไป
ฮะ
ปอกให้ด้วย
โอ้ดำปีเลย ดำดำ
นั่นแหละมือมันจะดำ
ดำดำกว่า
มะพร้าวเผาแท้ไง
มะพร้าวเผาทำไมมะพร้าวลวก
ดำปีเลย ตุยดำ
ร่นควัน
อืม เขาได้พูดแล้วเขาอัดอั้น
อืม
ก็แซวพี่
นั่นไงเขามาอธิบายแล้วมั้งน่ะ เขาฟังมานานแล้วอธิบายแล้วมั้งน่ะ
นี่มาจากไหนอีก
ตอนนี้เขาไลฟ์สดตลอดเราดูตลอด
ไม่แต่ลุงแกมาบ่อยเห็นแกไลฟ์
อยู่นี่ไงนี่ไงรถแก
อืม
สดบ่อยลุงคนเนี้ยลุง
ใช่เราดูดู
ที่ ไอ้แกทำผมเฉพาะ
อ๋อรถรถตู้นี่ของเขาเหรอ
เนี่ยค่ะเขานอนนี่เหรอคะ
เออ
อันนี้น่าจะเป็นผู้นำ ผู้นำผู้นำหมู่บ้าน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโตแน่เพราะคนติดตาม
ไม่เขามาจากที่อื่น
ใช่ใช่ไม่
เขาเป็นอินฟู
คนคนคนติดตามข่าวอยู่ ไม่ต้องไปไหนหรอกนั่งอย่างนี้คนก็
เขามาที่อื่นเหมือน
เหมือนนักข่าว
ดูพวกคนดูจริง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแยกกันหรอกค่ะใส่ลงไปเลยเสียดายถุง
อิสระ อ๋อค่ะ ไม่มันจะดำไงเดี๋ยวมันจะโดนไอ้ไอ้
มันจะดำ มันต้องแคะมันต้องแคะ
เจ๊
ไอ้ไอ้ข้าง
เนื้อ
เจ๊เจ๊นี่เจ๊
นอก
ให้เขาแคะเนื้อเลย
แปะผมเหรอ
ไม่ได้
เอาไปแคะเนื้อไปแคะไงอ่ะ
ไม่เขาเขาเป็นอินฟูเป็น
แค่เนื้อไม่ได้
สวยจังเลยเล็บ
มาเขามาทำงานเขาไม่ไม่ใช่คนที่
เออเออทำงาน
เล็บ
นี่เขามาทำงาน
มาถอดไม่ได้ให้ถอดต้มหูเขาชมว่าต้มหูสวยถอดให้เขาไปเลยใจง่ายมากเลย
โอ้โห
ไม่แล้วแม่แคะเนื้อใส่ถุงไปอ่ะ
สีม่วงนะผมอะ
เออไปแก้วเองบนรถก็ได้
มันแคะไม่ได้มันแข็ง
ได
มันไม่ได้ต้มอันนี้มันเผา
้กลัวมัน
มันเขาลนไฟเฉยๆ
ถ้าถ้ามันต้มมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ถ้าต้มมาแคะง่าย
อันนี้มาเอา
เนี่ย
นี่ไง
เอาขี้มือแล้วรถแค่ให้มา
นั่นไงพี่เขายังแคร์ได้
ไปล้วงดากมาเมื่อกี้นี้
นี่ไง อันนี้ไม่ได้ต่อใช่ไหมเล็บพี่
ไม่ต่อเล็บยาว
เพราะไม่ได้ต่อ
แสดงว่าแฟนซักผ้าให้เล็บเลยยาว
ไม่มีอยู่คนเดียว
จ้างเขาซัก
อ๋อจากก็ซักเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพ่อบ้านเล็บสั้น เล็บสั้นแสดงว่าซักผ้ากับล้างจาน
ไม่เจ๊พูดงี้ไม่
แก
ให้เมีย
ได้ดิ
ไม่ออกว่ะ
กูไม่ใช่คนใช้มึงในสัตว์แป๊บอยู่ไหน
ซัก ซักอันนี้ซักผ้ากับล้างจานให้
ไป
ไปไปไปแกไม่ออก
เมียเล็บสั้น
มันของใครอ่ะ
ขึ้นไป
ของลูกค้ากินกับน้ำไม่กิน
เออไม่ทำลูกค้า
กินยาก
หน้าของพี่เขายังแคะร่อนออกเลยนะ
มันไม่รอดนะยังมีดอย่างนี้
เห็นไหม
แต่ผมไม่ร่อนนะ
น่ะครึ่งเดียวกันครึ่งระวัง
นะ แกมาไป
อย่างนั้นได้
ที่ขายนิวโฟนนี่แหละ
อย่าไปจันเลย
อืมไปนู่นหนองซ้อนก็เดี๋ยวอะไร
เออไปดิไปวิ่งผ่านผ่านเส้นทาง
มันก็ผ่านอยู่แล้วแค่ซ้อมอ่ะ
อืม
วิ่งอ๋อวันที่ซ้อมมา
นี่นี่นี่หน่วยถ่ายรูปคู่กับรถเนี่ย
เพราะมีมิโต้อยู่ในรถอ่ะ
ถ่ายรูปคู่รถไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวคุ้มหน่อย
เฮ้ยติดเครื่องอ่ะนึกว่าติดแอร์ด้วย นึกว่ารถนึกว่ารถ ไอ้นี่ติดแอร์
เฮ้ยนั่นน่ะเลขวาวที่ตำรวจถ่ายยืนน่ะบนหัวแก
อันไหนอ่ะ
เขาหนีข้างนู้นจะไปข้างนี้
ไหน มีเลขเหรอ
อืมเห็นไหมน่ะ
นี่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  แบบนี้ แบบนี้ไง
เลขขอเลขลาวอยู่เว้ยนึกว่าเลขภาษาอักษรลาว
เนี่ย
เดี๋ยวเอากระบองไปให้คนนู้น
เดี๋ยวเพิ่งไป เดี๋ยวคณะสวเข้ามานี่แหละ
เอา
เจ๊ไปตามเขามาเหรอ
ใช่
แล้วเจ๊ทำไมไปเร็วนั่นน่ะ
ไม่บอกจะได้ขึ้นไปด้วย
อ้าว ฮะไม่ไม่ไม่ใช่เขากำลังมอบของอยู่ศาลากลางหมู่บ้านหนองจานนั่นเอง
อ๋อที่เขากลับไปเขาไม่ได้ไปนู่น
ใช่เขาไปมอบของอยู่ตรงนี้
อ๋อ สวคนไหน
คณะสวภาคตะวันออกจะไปไหนอ่ะช่างภาพพี่ที อ๋อไม่พอดีเดี๋ยวคณะสวมา
เอาเด็กร่วมเหมือนกันเว้ยฮะ
อะไรจะรอเหรอ
กี่โมงอ่ะไม่รอไม่
ร่วมร่วมร่วม
ไม่รอไม่รอไปไป
รอไม่รอ
อ๋อไม่หรอขอรอ
ไปแล้วกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูละต่อ
ไปจันไปจัน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
ขอให้โชคดีเดินทางปลอดภัย
จ้า
เห็นไหม
ได้หกสิบล้านอย่าลืมยัดเด้อ
เดี๋ยวถ้าคราวหน้าเนี่ย ถ้ามันมียิงมันอีกมาใครพกกระบองผมอะปลอดภัยทุกคน
สาธุนี่ญาติพี่น้องเขายิ่งห้ามหยุดไปได้แล้วหนองจานบอกหยุดไม่ได้
ไม่มีบาดเจ็บ
จนกว่าจะได้แผ่นดินคืน
คนที่ไม่พกกระบองผมอะบาดเจ็บเล็กน้อยแต่คนที่ถือกระบองผมไม่มีเจ็บเลยทั้งคนหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวสาธุเฮงๆปังๆค่ะ
นะ อืม
ไป
เดี๋ยวเอามาให้ใหม่
ค่ะขับรถดีๆค่ะชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมมาใหม่
ชื่ออะไรชื่อกบ
ชื่อรักอ๋อกบโอเค
กบรัดไอ้รัดกบงูนี่
กบรัก อะ
งู
งู
อืม
ค่ะเดินทางปลอดภัย
ยังไม่ได้เปิด
เอา เนี่ยเจ๊
จ้า
เฮ้ยไม่อยากพยาน
โอ้ยดีจังเลยอ่ะมี
อยู่ของเรา
ไม่ผมมีธงแล้วผมแล้วมันหลุด
มี อ่ะ
หลุดกระเด็นมาแล้วผมเก็บนี่เนี่ย
เลยใช้ริบบิ้นใช่ไหม
เนี่ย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 
แล้วมีผูกไอ้นั่นหรือยังมีผูกไอ้
เอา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 
เยอะฮะ
ฟุกฟุก
อ่ามีผูกไอ้เนี่ยตัวเองเปิดรูดดิดิ เหมือนจะมีนะเหมือนว่าพกมาอยู่นะ
อย่าไปฟักกังแบงค์พันเขามาล่ะ
ไม่มีหรอก มีแต่ใบแจ้งหนี้
มี มีค่ะ
โอเคหยิบออกไปหนึ่งอัน
เฮ้ยนี่นี่ป่ะ
เอาหนึ่งอันนี่หมายถึงหนึ่งอันใช่ไหม
หนึ่งอันหรือคนละอัน
นี่เลยอ่ะ
อ้าว
เออ ครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะ
อันนี้ค่ะยังไม่ได้เลย
ริบบิ้นโพกหัวได้
เออเดี๋ยวมันนะ
นี
แล้วทำไมเมื่อ่กี้ไม่ให้
ผมจะเอาไว้ในรถ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ในรถ
ฮะ
ไม่ได้คนเยอะ
นึกไม่ถึง
ผมมาเกรงใจเจ๊มากเลยผมขอหมวกได้ไหมเนี่ย
หมวกนี่ไม่ได้เอกลักษณ์เลย
สัญลักษณ์ก็เอกลักษณ์เลยนะ
สัญลักษณ์
นู่นไหนด้วย
แล้วดูซิเมื่อกี้ไม่ให้
เขาไปถ่ายมาไงที่ไหน
มัดมัดมัดเอากลมกลมไปไว้ข้างหลัง
เขาเห็นเราได้
ไม่เราต้องข้างหน้า
โอ้เจ๊ผมอะ ติดสีเนี่ยกระบองเกือบไม่พอทหารนะผมไม่รู้ว่าเขาอยากได้กัน
เออ
แล้วแต่ทหารก็บอกว่า เครื่องรางได้ ไอ้พวกนี้พวก
เดี๋ยวเราโอ้โห
เดี๋ยวผมรับประกันเลยเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวไปผลิตกระบองก่อน
เสียดายจังเลยน่าจะให้ตั้งแต่เมื่อกี้
ตัวเอง
อ้าวทหาร
เนี่ย
เรารักตัวเองมากเลย
คนนี้
โอ้ขอบพระคุณค่ะค่ะ
ของสวนเอง
หยุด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 
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรวะ
เสียดายไม่งั้นนะเข้าเท่เลยเนี่ย
เนาะ ไม่ถ้านี่นี่นี่มาเห็นนี่นึกได้พอดีเลย
เห็นไหม ไอ้เท่เลยเห็นไหมอ่ะ
เอาเอาสักกล้องเอาสักภาพเออ
เท่จะตายเอาเอาเอาสักลูก
นี่นี่นี่ได้กล้วยได้
ไปกล้วยด้วย
ถ้ามาไม่ถึงหนองจานมันบีบแกเนี่ย
เท่เลยเห็นไหม
ค่ะ
จ้า
โอ้เสียดาย
เฮ้ยขอน้ำแข็งกันหน่อยได้วะเนี่ย
เออนี่ไง
เนี่ย
อะไรเนี่ย
เดินแบบข้างใน
แล้วถุงนี้เราโยนไม่ไหนแล้วอ่ะ ที่เนี้ย ถุง
หมดเลยจากปากนี่กู
บะหมี่ที่เราไม่แจก ที่เราโยนไม่ไหนวะ
รวย
อืม
มีผัก
กระบองกู
บอกแล้วให้ออกมาโปรโมท ถ้าถ้าถ้ามีคนเยอะๆยิ่งเยอะกว่านี้อีก
เออ
พวกเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋มาอย่างเงี้ย
เออว่ะเฮ้ยวันไหนที่เอ๋มาเขาบอกวัน
พวกนี้ส่วนใหญ่จะมาวันวันหยุด
มาสองทิศ
วันหยุด
เอา
เขาไม่มาธรรมดา
แต่เขา เขาจะประกาศ
เขาจะไม่รู้ว่าคนมีสนใจคนสนใจกระบองเพียบ
โอ้ยบอกแล้วให้เอามาโปรโมท
ของฟรีเขามาเอาเลย
เออมันเป็น
อืมเขานับถือ
เราตั้งใจเอา
เครื่องราง
เขานับถือด้วย
มาให้ทหารไง
ทหารคนนั้นเขาบอกเขานับถือปู่เวทด้วย
อืม เราแกตั้งใจเอามาให้ทหารไงถ้าให้ชาวบ้านชาวบ้านเขาแย่งกันหมดแหละ
เออ
เออ
พอพอแจกปุ๊บ
พอได้คนนึงก็วิ่งมาเอากันหมด
แล้วไม่มีคนให้ด้วยของพวกเนี้ย
เขามีแต่เอาพระมาให้แต่ของเราแปลกกว่าเขาเพื่อนเลย เนี่ยเราไม่ได้เจาะรู
พอให้คนนึงชาวบ้านก็วิ่งมาแล้วเห็นแบบถึงบอกนั้นไว้เดี๋ยวไว้ให้ทหารก่อน
อืม เออ
ถ้าให้แจกชาวบ้านหมดก็วิ่งมาเป็นคนละอันก็ทหารไม่ถึง
สิบสิบอันสิบกว่าอัน
เออ
เดี๋ยวเราไปถามดูยายกบของยายกบยังมีอยู่ไหม
อะไร
เดี๋ยว ถ้าสมมติทหารเขายืมสองคนก็ ขอยืมก่อน ที่บ้านมีสองอัน เอ๊ะ เราเอาไว้ไหนวะเราห่อผ้าไว้อะห่อผ้าห่อทิชชู่
แล้วหน่วยตั้งที่วัดแม่ยาซอมหรือจะให้หนูตั้ง คนอยู่หน้าต้องตั้งเลย
อ่า เนี่ยตั้งของ เนี่ยพ่อวางนี่แต่วางได้ยังเอาวางได้ นี่ไงวางได้
ไม่ได้
วางแล้วเหรอ
รูเล็ก
ได้แน่แน่
เฮ้ยโทรศัพท์แบตหมดแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันติดกล้วยนี่เอง
กล้วยไหนตรงนี้
ก็น้อง
ทำไม
คนนั้นนะเขานานๆที่ไปพูดทีพวกข้าราชการนะเนี่ย
อืม
ทำไมเขากดดันนะ
โกงกินกัน
อุ้ย
มันไม่ยอมทำงานไม่ยอมทำหน้าที่
รอเงินไปแล้วก็ไม่ยอมทำงาน มันจะเอาเงินไปทำหาเลยนะ
แต่เคยเห็นลุงแกก็มามาพูดหลายรอบแล้วเหมือนกันลุงคนเนี้ย
เราจะดูดิ้งดิ้งมันตอบมาป่ะวะ
เออ
แบกคนไปแบกคนมา
โอ้ดิ้งแม่งยังไม่อ่าน ไม่ตื่นนะบ้าง
ไม่เขามากันเรื่อยๆเนี่ย
มาเขามาทั้งวันเนี่ยเข้าเข้าออกออกเขาออกทั้งวันเนี่ย
รักเธอประเทศไทย
แต่พอมีคนเอาของมาแจกเจ๊ๆคนเนี้ยเขาจะเป็นคนทำคอนเทนต์ไงทำจัดจัดจัดแจกอะจัดจัดมอบอะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราเรามอบให้เร็วไปหน่อยถ้าถ้าทันคนเมื่อกี้ของเราจะรวมอยู่เนี่ย เพราะอย่างคนเนี้ยเวลามีคนเอาของเขาก็จะจัดให้
คนเมื่อกี้ให้เราเหรอ
อ่า
ผู้หญิงอ่ะเออ
เป็นของเราอะ
เออ
เออเขาเป็นคนจัด
ถ้าถ้าเราเรามาทันชุดที่พระมาเขาก็จะเอาของเรามากองรวม เขาเป็นคนจัดแบบไม่ใช่มามอบแล้วกลับมอบแล้วกลับอะมาจัดแบบทำให้มันออกไปโน่น
มันมัน แต่อันนี้มันก็ไม่ได้อย่างอื่นเลยไม่ ไม่ทหารเขาเปลี่ยนเวรกันหรือเปล่าถ้าเขาเปลี่ยนเวรเขาเราถามเขาเลย
เดี๋ยว เรียก
เดียว
นะเดินออกมาแล้ว
เฮ้ยคนนี้ไม่ใช่คนนี้คนก่อนหรือเปล่า
เนี่ยวิ่งกลับไปแล้วคน
ไม่ใช่เขาเดินมาหลายรอบแล้ว ให้
เอาของมาให้กินป่ะ
ให้ป่ะเอาป่ะ
เดียว
เดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่องเขาเรามั้งไปเถอะ
เราไม่ได้ยืนคุยกับเขาไง งั้นเรายืน
จริงจริงมันต้องเอาข้าวหลามลงมาให้หน่อย
คนนี้ยังไม่เปลี่ยน เขาไม่เอา
เขาไม่เอาไปแล้ว
อ๋อเออเอองั้นเขาไม่เอาหรอก
แล้วเขาไม่เอา
เอองั้นไม่เออเออเมื่อกี้ให้แล้วเขาไม่เอา
ใช่รับเลยให้เขารับ
โอ้ยมาแล้ว
แต่เขาบอกพวกเครื่องรางอะได้
ที่ส่งข้าวหลามเขายังไม่เอาให้ไปมอบตรงโน้น ให้ไปมอบตรงโน้น เฮ้ย
เอ้ยกิ้งก่า
ตายระวัง
แกเหยียบมันยังไงแล้ว
ตามมาก็อันหนึ่งไม่รู้เหยียบเปล่า
รถเข้ามาเยอะนะ
อืมมาเรื่อยๆมาแล้วกลับมากลับถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่แค่นั้น
เดินลง
แค่นี้กูก็ภูมิใจแล้วเขาเอากระบองกูเนี่ย ทหารเนี่ย เฮ้ยแล้วทหารได้หลายคน
ดีนะถ้าเป็นย่ามพระด้วยแล้วสนุกเลย
ฉันฉันเปลี่ยนมา
ถึงว่าดิ
ฉันเปลี่ยนจากย่ามพระมา
อาจารย์ให้มา
ฉันจะเอามีดอันนู้นไปด้วยแต่นี่เรากลัวมันเป็นอาวุธไง
อาวุธ
เดี๋ยวเขาไม่ให้ครับเดี๋ยวเขาหึง
อืม
กลัวเขายึดไปกินด้วย
ได้
เดี๋ยว
ไปกี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวฟันเริ่มปวดกันแล้วเนี่ย
บ่ายโมงสิบห้า
กินกินยาตอนกินยาตอนกี่โมงวะ
โอ้แป๊บเดียวบ่ายโมงแล้ว
ยาตอนสิบโมง
แต่ก็ยังเขาแต่ก็มีคนถ่ายวิดีโอฉันตอนที่ฉันมอบให้นะ
มีมีอีตาคนนั้นก็ถ่าย
ไหน
อีตาคนที่ไลฟ์ประจำอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไปทำคลิป
อ๋อ เขาได้ไปอยู่ เขาได้อยู่
เสียดายจังหนูไม่มีลูกเลย
รูปใคร
ลูกหนูอ่ะ
ก็เยอะแยะ
นี่ไง
ตอนที่ให้ทหารเนี่ยได้เปล่า
ได้
วิดีโออ่ะ
ไอ้ไอ้อ้อมถ่ายไว้อยู่
พี่ออมถ่ายวิดีโอไหม
ถ่ายบทเนี้ยเออ
ถ่ายเป็นรูป
ไอ้กล้องพี่ออมใช่ไหม
ของเราโทรศัพท์เรา
อ้าว
อ๋อ
ถ่าย
ถ่ายตอนที่ให้กระบองกันเหรอ
ถ่ายวิดีโอด้วยป่ะหรือมีแต่รูป
ไม่ถ่ายถ่ายทั้งวิดีโอทั้งรูปไง
เออเนี่ยอ้อมถ่ายอยู่
กดวิดีโอค้างไว้แล้วก็ถ่ายรูปด้วย
เออ เนี่ยเขาเป็นเอาไปไหนวะเนี่ยซ้ายเหรอ
ซ้าย
ลืมแล้วเฮ้ยซ้ายหรือขวาวะ
ซ้าย
หลงทิศแล้ว
ซ้าย
บอกเอาไปอรัน
ถึงแล้วกลับบ้านได้
ตำรวจไอ้ทหารก็บอกเขาก้มไม่ได้
อืมเออมันติดที่เนี่ยไงติดไอ้ไอ้
เด็กไอ้
เข็มขัด
ติดเข็มขัดติดอุปกรณ์
น่ารักอ่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่พก
เออ
โคตรหล่อ
แมกกาซีนปืนพกอะไรเขา
อืม ว่าอะไรหลวงพ่อแม่อะไรนะ
บอกก่อนนะตอนเนี้ยในเขตเนี่ยทหารฆ่าคนไม่ผิดนะ
ไม่ยะสอง
ก็บอกแล้วไอ้นั่นน่ะเสียดายมันไม่น่าไปฆ่าตัวตายเลย
ใช่ ฆ่าตัวตาย
ไอ้เวร
ทำไมอ่ะ
เอาทหาร
ก็ที่มันไปยิงชาวบ้านไงที่ที่ชาวบ้านกลัวส้นตีนมันน่ะ
ยิงชาวบ้านไงที่ว่าเปิด เปิดเพลงเสียงดัง แล้วไปห้ามมากวนตีมันเลยปืน
อืม กูจะเอาตีนเหยียบหน้าแล้วกูยิงทะลุคอมแบทด้วย จะได้รู้ว่า
ทหารที่มันไปฆ่าตัวตาย
เออ
เออไม่ถ้าเป็นฉันนะฉันจะเอาตีนเหยียบหน้าแล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงทะลุตีนเราจะได้รู้ว่ามันเอาตีนเหยียบหน้าแล้วยิงไง เออ
มันกลัวความผิดมันก็เลยเครียด
ไม่ขำเลยอ่ะ
มันไปลบมาไง
เออมันเป็นทหารเล็กด้วย
มันไปลบมามันไปแดนมาแล้วมันกลับมันเปลี่ยนกะเข้ามาแล้วมันจะมานอนแล้วมันไม่ได้นอน
มันเครียดไง
อืม
มันเครียดมาจากนู่นไง
ไปซื้อของที่โรงร้านแล้วมันก็แวะมาบอกว่าให้ให้เบาๆหน่อยอย่างเงี้ย
หาว่ามึงโดนไปเหยียบกับระเบิดเขาอีกไอ้สัตว์อะไรเงี้ยไปด่าเขาไงที่จริงต้องยิงถึงหัวหน้านู่นน่ะ ยิงไอ้เจ้าของเลยเนี่ยไอ้ไอ้รองนายกอ่ะ
ก็เลย
ชาวบ้านเขาได้ยินไงว่ามันด่าทหาร เนี่ยทหารศิลา
ใช่ วัดอะไรนะ
ผิดแล้วก็ผิดก็ทหารดิ
อะไรจะอะไรซ้อนนะ
ยะสอง
แม่อะไร
แม่ยะสอง
แม่ย่าซอมซอโซ่
วัดแม่ยาซอง
ซอม
เส้นทาง
อะไรแล้ว
ซอมบี้
สมโซ่สมซ่อเหรอ
เออเนี่ย
แม่ย่าซอมอ
สมอันนั้นมันสมอันนี้ซอง
แม่ย่าซอมอซอมซ้อ
ซอง
อันนั้นมันสมตาล
ขอที่อ่ะแล้วคุณอยากได้ที่คุณต้องขอที่แล้วล่ะ
หายก่อนนี่หายยังอ่ะ
ไหมอ่ะ
ช่วงนี้มันเมื่อยไม่รู้เป็นหาอะไรปวดตูดปวดเป็นหาอะไรเพราะช่วงนี้มันล้า ยี่กบไปใช้งานกูซัดวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่วิ่งไปนั่น
เอ้ย ไม่เลยหนูไม่แค่สนองคุณนะเสนอมาหนูได้สนองกลับ
หายเบา
ไม่ใช่
ฉันมีฉันเพิ่งเปลี่ยนฉันเพิ่งเปลี่ยนมาเช้านี่เองเนี่ย
ไหนนะ
เฮ้ยฉันเตรียมไว้แต่เมื่อคืนแล้ว
ถ้าอยากไปโน่นนะอ่ะไปสิ ไปเนี่ย มันก็แค่
เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้เนี่ยฉันอยากได้อยู่ฉันอยากได้อยู่พอดีเลยอันเนี้ย
เสียดายเขาได้จะให้
เจ๊คนเนี้ยคนติดตามเขาเยอะ
ใช่
อ่ะ
เขาก็ได้กระบองนะ
ได้
เขามารับเองป่ะมีอาดีโอป่ะ
อ่ามาเองมาเอาเอง
โอ้โอเค สวยจังนะทำไม
กระบองกู ฉันใช้ในนามองค์ตะมุกนะ
อืม
ทำไมเขาสวยจัง
เออ แล้วเราก็บอกว่าที่เขาทุบท้าวเวสแล้วเราเป็นคนจัดสร้าง อะไรสวย
เจ๊เขา
เออเจ๊เขาสวยอายุไม่สี่ห้าสิบก็เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
โดนโจมตี
อืม
ฝนน่ะน่ะ
ว่า
มีหมาด้วยหรือเปล่า หมาหรือต้นไม้วะ
อะไรล่ะ
อ้าวต้นไม้ยอดไม้
อะไร
ยอดยูคาลิป
เอามาบีบตรงนี้หน่อย
พี่อ้อมไงเออพี่อ้อมพี่อ้อมบีบคอให้พี่หอยหน่อย
เออมันเหมือนหมาไหม
พี่อ้อมมือนวดอ่ะ
เออ
นะ
นี่ข้าวโพดเก็บยังวะเนี่ย เก็บแล้วนี่หว่า แรงๆหน่อยฝั่งขวาเนี่ยไอ้ฝั่งซ้าย
แค่แบบ
ตะกี้นี่ไอ้ตาคนนั้นน่ะเขาขอคนที่เป็นชลบอ่ะ เราก็ไม่รู้เราเขาเป็นชลบอ้าวหายไปทีอ้าวเขาเป็นราชการราชการนี่หว่า
นี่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 ถ้าถ้ามีแผ่นพับมาด้วยยิ่งดีเลยที่รายละเอียดอะวัดผม
เออ
พระเวทที่ที่บอกให้ทำอ่ะ
ไอ้มันทำไม่ทันไง กระดาษอ่ะ
พิมพ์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 
ไอ้ทหารคนนั้นน่ะเขาเขาชอบปู่เวทด้วย
อืม
ไอ้ทหารคนกลางอ่ะ เขาบอกเขาชอบเดี๋ยวเขาจะกดติดตาม ลืมบอกเฟซเขาอ่ะ เนาะ
ถึงจะถึงจะทำเสื้อไงเขา
ไม่ลืมบอกเฟซเขาเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเออติดตามผมด้วยนะผมโจดีเด่นนะ
อย่างนั้นก็เอาเอาไลน์ไปอยู่
อ่าเอาได้
เหรอ ก็บอกว่าโจรดีเด่นชลบุรีอ่ะลืมบอกทหารคนนั้นเนาะ
อ่า
เออเดี๋ยวที่หนุ่มเอาไลน์ไปอ่ะที่หนุ่มมีไลน์ใช่ไหม เดี๋ยวบอกเขาไปว่าให้ทหารคนนั้นกดติดตามผมด้วย
เฮ้ยก็
จะทำอะไรเออ
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วมองไม่เห็นหน้าด้วย
เออว่ะ
เขาไม่รู้ว่าคนไหนคนไหน
เออเดี๋ยวโทรบอกเขาอยู่
มองไม่เห็นหน้าหรอกมองเห็นหน้าทหารไม่รู้ขายเปลี่ยนกะทุกวัน
เออ ทหารคนที่เอ่อได้รับกระบองไหมอ่ะ
เออไม่รู้มันเปลี่ยนกะทุกวัน
เออ
ไม่นะ ถึงอะไรเขาก็เดินมา
เขาไม่เห็นหน้าเราพวกเนี้ย
เดินมาตรงๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
ไม่เห็นหรอก
แล้วก็
เขาดีใจใหญ่เลยเขารับเลยเขาบอกเขาชอบเพราะเราเราจุดธูปพระสยามด้วยไง
เราจะไปรู้ได้ยังไง นิดนิดนึง อาจจะช่วยชีวิตเขาก็ได้
ใช่เขาบอกให้มีอิทธิฤทธิ์ ก็เห็นเราพูดในในในนั้นไหมล่ะ ให้ยายกบ เห็นเราพูดในวิดีโอไหมล่ะ บอกให้มีอิทธิฤทธิ์
จริงๆไม่ต้องมาคุยกับไอ้คนถ่ายอ่ะไอ้คนที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
แต่เขาจะหาว่าเจาะจง
รายละเอียดอ่ะ แต่แต่พอมันรับไปปุ๊บมันมีคนมาข้างหลังไงมันเลยหันไปถ่ายข้างหลัง
อืม
ไม่งั้นมันมันยังไม่หันไปหรอก
มันเจาะจงไง เดี๋ยวก็หาว่าเจาะจงเราก็เลยใช้จริงนี่
เอาแล้วปิดฝั่งนู้นนะ
เออว่ะ
เอา
เฮ้ยไม่ได้ปิดคือ
ขอให้ให้
ขยับสาย
เอาแล้วเราเลี้ยวมาเนี่ย
ถูกแล้ว
เลี้ยวเลี้ยว
ตรงนี้ แล้วหน่วยตั้งยังอ่ะจี
ตั้งแล้ว
นี่ไอ้เสาทู
แปลว่ามันฝนลงไปแล้วฝนมันตกไปแล้ว
อืม
เนี่ย เนี่ยรวย
เออ
ต่อหน้าพระสยามด้วยไง
เดี๋ยวก็ชน
เขาบอกอุ้ยเขาบอกอุ้ยพระสยามเลยบอกใช่ ผมผมจัดสร้างพระสยามด้วยอะไรด้วยเนี่ยแล้วมีพระพุทธพร้อมเห็นไหม
แล้วได้จะให้ดู
เนี่ย
ได้ให้ดูที่ปั้นหรือยังว่าเสร็จหรือยัง
ให้ดู
ที่กำลังปั้นอยู่นะ
ใช่
เนี่ยพอ
ฉันอยากให้เขากดไลค์ฉันจริงๆเลยว่ามีคนเอากระบองมาให้แล้วกระบองมันไม่เหมือนใครอันนั้นเขาเอาพระเครื่องมา เอาพระเครื่องมาคือหลวงพ่อเขาให้มาอันนั้นอ่ะมันเป็นที่ของมันเยอะแล้ว
พ่อ
แต่ของเราอ่ะมันหนึ่งเดียวไง น่ารักจริงๆกระบองเนี่ย บองปู่เวทไอ้ทหารคนนั้นน่ะเขายังบอกเลยว่ามี
เรา
เอ่อเวสสะอยู่ตรงนี้บอกอ๋อมีมีครับพี่เวสสะพุทธะอยู่นี่
เขาต้องไงเวชาภาษา
ฮะ
เขาต้องอยู่เวชา
เขาเขา
อ้าวเขาท่องเหรอ
เขา
เออเนี่ย
นับถือพ่อเพชร
เวสสะพุทธะบอกเวสสะพุทธะอยู่นี่
เขาไม่ได้นับถือธรรมดานะเขานับถือมากๆตอนที่เขาออกรบเขาก็จะท่องพ่อ
เออ เวสสะพุทธะ
บอกเลยเออเขาเข้ามาก็เข้ามาที่ของจริงเลย
พยาจะหมดฤทธิ์แม่งเริ่มปวดเยอะ
เขาเขาพูดอะไรเหรอ
เออ
นะเฮ้ยแม่ปูเฮ้ยแม่เกือบไป
เฮ้ยมีปูด้วย แปดแล้วเก้าแปดศูนย์เก้าพ่อแกอะไรวะอะไรตายนะตะกี้เนี่ย
อะไร
นี่กา
เออกิ้งก่าเก้าตาย
อะไร
นี่หนุ่มมันเหยียบสองตัวแล้วไอ้ตัวมาก็เหยียบฉันเห็นอยู่
ไม่รู้เหยียบป่ะ
เหยียบไอ้ตัวเล็กเล็กกว่านั้น
ตัวขากลับขามา
เออเห็นป่ะ
ไอ้ไอ้ตัวขากลับอ่ะ
ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะไอ้ตัวขากลับไม่ได้เหยียบ
เออเห็น
แกนี่ใจร้ายว่ะ
ไปหักถ้าหักหลบอ่ะแล้วพวกเนี้ยตายหมด
ไอ้ตัวเล็กอ่ะเล็กกว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะ เหยียบ
ไว้ดูไอ้ฝนมาแป๊บเดียวนี่หนีอ่ะ
ไม่มีความ
แต่ไอ้กระปอมกับเก้าแปด กับแปดศูนย์เก้าไอ้กระปอมอ่ะ
ถ้าเราหักหลบอ่ะถ้าเราหักหลบข้างในเนี่ยหมด
เอากระบอง
เออ
คุณเอากระบองมากี่อัน
สิบแปดเพราะเขาทำได้สิบแปดเฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ถึงเพราะว่าสิบแปดเนี่ยมันมีห่อ ทิชชู่สองอันอยู่ที่บ้านเราเอาเก็บไว้เลย สิบหก สิบสี่สิบห้า
แรงหมดเร็วมากเลย
ก็แปลว่าอะไรสิบเท่าไหร่
แสดงว่าคนรับไปสิบสิบคนอ่ะ
ใช่ สิบเท่าไหร่สิบสี่อ่ะ
แต่ทหารเนี่ยไปฝากน้องเลยอ่ะ
สิบสี่ ฮะ
ทหารคนนั้นยังไปฝากน้องคนหนึ่งอ่ะ
เออเขาบอกฝากน้องคนหนึ่งบอกได้เลย
อยากให้น้องได้ด้วย
เออ
น้องมาดีอยู่ที่ด่าน
เพราะมันนั่งอยู่ฝั่งนู้น เออเหมือนคล้ายๆอยู่อยู่ในเวรนะแต่เขานั่งอยู่ตรงนั้น
เขาเรียกน้องเข้ามาแล้ว
เออเรียกน้องนะได้ว่ายังได้วิดีโอว่ะ
เรียก ได้เดี๋ยวเขาเรียกน้องเข้ามาฟังเรียก
ถ่ายไว้หมดเลยไอ้ก็ไอ้น้องมาถ่าย
เราบอกเขาว่าให้เจาะได้เลยนี่ผมเจาะไม่ทัน คืออันนี้มันยังไม่ได้เบิกเนตรบวงสรวงแต่ว่า เราทำพิธีเทแล้วแล้วเราก็ขอเขาแล้วก่อนจะมาเราก็ขอ แล้วก็อับอันนี้ด้วยชื่นใจว่าให้ทหาร
อ่าอนุบาลอาจารย์กระด้ง
เป็นเข่งเลยครับ แล้วยิ่งใหญ่คนนั้นเขาเฮ้ยบอกที่หนุ่มบอกตัดวิดีโอโพสให้ด้วยนะ ไอ้กระบองอ่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าถูกใจแล้วเอามาให้อีก ไอ้เงินทองมันไม่มีปัญหาหรอกแล้วว่าน้ำใจที่เราให้เนี่ยดีกว่า เพราะรู้เพราะอะไรรู้อ่ะที่ฉันเอามาเพราะอะไร มันมีอยู่คนหนึ่งที่เขาเอามาเคยมามอบฉันเห็นอยู่
ผมบอกไงเสียอย่างหนึ่งมันมีมันมีแผ่นแผ่นพับ
มีอะไรครับ
แผ่นพับ ต้องมีแผ่นพับประจำจะประจำอ่ะประจำกระบองอ่ะ
พวกนี้ เออที่อยู่วัดนะเนาะ
เออแผ่นพับอ่ะแล้วก็คาถา แล้วก็
ไอ้คาถามันไม่มีปัญหาหรอกมันน่าจะเป็นวัด
แล้ว แล้วก็
แต่วัดเขาไม่ได้ออกไง
แล้วคุณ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 อะไร อ่ะคุณอะไรเขาเรียกอะไร คุณคุณอะไรวะ
อะไรคุณ
เขาเรียกอะไรพุทธคุณ
พุทธคุณก็เราบอกเราบอกว่า ให้ ให้เกิดอิทธิฤทธิ์ให้เกิดอิทธิฤทธิ์
แคล้วคลาด
แคล้วคลาดปลอดภัย เออให้เกิดมีอิทธิฤทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถอะก็ฉันถ่ายวิดีโออยู่
อืม
ให้มีอิทธิฤทธิ์แคล้วคลาดปาฏิหาริย์ด้วยเถอะ
จอดทำไมอ่ะ
เอา
ฮะ
เฮ้ยดูหวยดิ เอาไม่ใช่ ให้มีอิทธิฤทธิ์
ศาลศาล
แกเชื่อฉันเถอะ เดี๋ยวถ้ามึงแขวนกระบองกูเนี่ย แม่งลบอีกรอบนึงนะถ้ามัน
เลี้ยวไฟเลี้ยวไม่เปิดนี่นะมืดได้
เออ โอ้โหสภาพนี้
มือเราแซงตั้งนานนะ
ถ้ามีแล้วถ้าลบอีกรอบนึงนะถ้ากระบองกูอยู่ในกระเป๋านะในกระเป๋าทหารนะ
เออ นั่นแหละ แต่ไม่มีแผ่นพับไง
นั่นแหละ
ก็เลยไม่รู้ว่าของใครไงแต่แต่แต่เขาก็จะทำข่าวว่าพกกระบอง
เออ
แล้วเดี๋ยวเราก็คอมเมนต์ไปได้ว่าของผมครับเนี่ย
อืม
แต่ไม่มีแผ่นพับไปไปไปทำแผ่นพับเลย
สาธุให้เหยียบกับระเบิดเถอะแล้วไม่แล้วไม่เป็นอะไรเลย
คือเวลาใครเอาไปอ่ะให้แจกแผ่นพับไปหนึ่งอันเนี่ย
เออที่จริงแล้วอ่ะฉันทำถุงมันมีถุงยาอยู่
อืม
แต่ทีนี้มันทำไม่ทันเพราะเราบอกให้เขาว่ารีบทำคืนนี้เลยแล้วก็ทำมาได้สิบแปด ทำมาได้สิบแปดอันแต่ดูแล้วพิมพ์เนี่ยสวย เพราะมีตัวบน ใช่ไหม
อันนี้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 หัวตัดยังไงเนี่ย
สวย เออนี่หัวตัด
อย่างตัวเล็กเนี่ย เนี่ยตัวเล็กเนี่ย
เนี่ยหีบสมบัติเนี่ยเห็นไหมนะ
เออ
ส่วนมากหีบสมบัติอยู่ที่ตีนแต่ของฉันน่ะหีบสมบัติอยู่ข้างบน
อ๋อเขาเหยียบ
อยู่ที่กระเอวข้างหลัง ทำแถบทำฐานไว้เขาแบกแล้ว เดี๋ยวโพสช่วยช่วยกันแชร์นะเว้ยยายเกาะยายยายยายอ้อม
อืม
กระบองอ่ะ อย่างยายอ้อมไม่มีปัญหาของผมมีผมทำไม่มี แต่เนี่ยเรามีพิธีบวงสรวงขอเขาแล้วขอให้เกิดอิทธิฤทธิ์ ปราบมารชนะภัย
เออแต่อันนี้อันนี้หัวตัด
ว่าอะไรให้ปราบมารชนะภัยอ่ะที่พูดวิดีโออ่ะ
ต่อชุดใหม่มาเป็นของรุ่นนี้หัวตัด
เออ แต่คล้ายๆชนะภัย มหาโมคทรัพย์ชนะภัย นึกขึ้นได้เลยฮะ กูจะไปรู้แล้วมีคนมาขอดีแล้วทหารได้อ่ะ แต่มันมีชุดชลบอยู่มาขออยู่สองสามคนไม่ใช่เหรอ
ใช่
แต่มันมีชาวบ้านที่มา
สามสี่อันมั้ง
มีชาวบ้าน
ก็เลยปิดก่อนไงก็เลยปิดที่มือนั้นเลยบอกเดี๋ยวให้ทหารก่อน
เออเออเออ
ไม่งั้นก็ไม่ถึงทหารหรอกพอนี่ชาวบ้านเขาวิ่งวิ่งเข้าหาเลย
ที่จริงแล้วมันมี ไอเนี่ย
แล้วเขายื่นมือมาแล้วอ่ะ
เออเขายื่นมือแล้วก็ต้องให้
ใครเอามาเออ
ที่จริงแล้วมันเป็นย่ามแต่ฉันเนี่ยออกมาเช้านี้
อืม
แต่เขาไม่หวงนี่เขาให้เข้าไป
เออมันเข้าตรงนั้นได้ เข้าไปตรงนั้นได้แต่เข้าไป
แม่วันนี้กูอยากแม่งเขมรเขาไม่มันอยู่ข้างในดิเขาไล่เขาไล่ออกจากเมือง
เออไปอยู่โน่น ไปอยู่หนองยาแก้ว
เขมรน่ะเหรอ
เมื่อวานนี้ไปลื้อรั้วอยู่หนองยาแก้วไงไอ้กลุ่มเดียวกันกับตรงเนี้ยแหละ
เออ
แต่ตรงนี้มันแต่ตรงนี้มันเงียบไงแต่ไปเป็นมันไปนู่น
มันจ้างมา อีเมียเขายังอยู่ไหมเนี่ย เมียกำนันลีอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไอ้บ้านหลังใหญ่อ่ะ แต่นี่เขาบอกอยู่เพราะว่าอีหน้าดำอ่ะเขาเรียกอะไรอีหน้าอีหน้าผีอ่ะ
น้ำผี
เออมันไม่สวยเหรอวะ
สวยแล้วหน้าปากเป็นเปิดเลย